ทุ่ม หนึ่งทุ่มแล้วนะครับทุกคน หนึ่งทุ่มแล้ว สองทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ ปุ๊บปุ๊บเช้าเลยตีห้าเลย <laughs> เป็นไงตีห้าเลยน้องๆเอาละครับน้องๆก็สำหรับน้องๆหลายๆท่านนะครับที่ประสบปัญหาช่วงเวลากลางคืนนะครับมันผ่านไป ช้าซะเหลือเกินนะครับอยากให้มันแบบผ่านไปไวๆเพื่อจะได้ เวลามาตอนเช้าเร็วๆนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่การจะมาสอนนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะไม่ใช่เป็นคนที่ถ้าอย่างพี่การเนี่ยพี่การสามารถปรับแบบนี้ได้ใช่ไหมครับน้องๆสามารถเพราะพี่การมี God Mode เนาะเวลากลางคืนก็ปรับได้นะอ่าให้มาเป็นกลางวันนะครับน้องๆก็ไม่ต้องแบบ กังวลแล้วนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวพี่การจะสอนนะครับสายฟรีทำได้เลยนะครับแล้วเทคนิคนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างใช้จับสัตว์ได้ด้วยนะครับจริงหรือไม่ว่าใช้จับสัตว์ได้เดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะขั้นแรกนะครับเรานะครับ มาทดลองกลางคืนก่อนเอาละดูนะครับน้องๆ ฟึบปรับให้เป็นกลางคืนเลย นี่นะครับน้องๆจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับโอ้โหกลางคืนเวลาเดินช้ามากเนี่ยดูสิกว่าจะผ่านไปเนี่ยตีหนึ่งกว่าจะรอเช้านี่มืดตื้อเลยเอาละเรามาทำให้เช้ากันเลยดีกว่าครับวิธีทำให้เช้านะครับก็คือน้องๆจะต้องกดออกจากเกมนะครับไปตรงนี้เลยกด save ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะกดออกเกมเลยก็ได้นะกดออกเลยครับ กดออกเกมครับหลังจากกดออกเกมมานะครับก็เข้าเหมือนเดิมแล้วก็ไปแตะแผนที่ที่น้องเล่นได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่น้องอยากให้มันเปลี่ยนเป็นกลางวันน้องจะต้องมา setting ตรงนี้นะครับ Day Recovery นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้เลยนะ เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับน้องต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะอยากให้เร็วแค่ไหนแล้วแต่น้องๆเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้งไว้สัก ให้เห็นความแตกต่างก็เอาสัก เอาสัก เจ็ดสิบอ่ะความเร็วเจ็ดสิบ ความเร็วในเกมจะเดินเร็วมากๆครับน้องๆ จริงไหมเดี๋ยวไปดู โอเคกดเลย เมื่อกี้กลางคืนตอนตีหนึ่งนะครับอ้าวโผล่มาเช้าแล้วเป็นไงน้องๆเมื่อกี้ตีหนึ่งดูเวลาครับสิบแปด สิบเก้าคือปรับได้เป็นร้อยนะครับแล้วแต่น้องๆเลยว่าจะปรับเวลาไหนจะปรับเร็วแค่ไหนนะครับคือต้องระวังด้วยนะครับเพราะเวลามันเดินเร็วนะฮะ เห็นไหมกลับเป็นกลางวันอีกแล้ว ดูหกโมงเช้าแล้ว กลางคืนหายไปไหน น้องๆ กลางคืนหาย เห็นปะ กลางคืนหาย เช้าอย่างเดียว <laughs> สายฟรีก็มาปรับได้นะครับ ฟืบ หนึ่ง เช้าเลยพี่ไม่ได้ปรับ God Mode นะครับแล้วถ้าสมมติว่าเอ้ยเช้าเลยทำไงดีเช้าเลยทำกด save เกมฮะ แล้วก็เช้าเลยทำไงดีทำไงดีกดออกเกมปึ๊บ กดเข้าเกมใหม่ อ่าเมื่อกี้เช้าแล้วนี่หว่าเออเป็นไงก็เหมือนกับเรานอนเลยนะฮะ อ่ะเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะฮะ ฝืบลบออกปึ๊บปรับเป็นหนึ่งเหมือนเดิมเท่านี้แหละน้องๆแล้วกดเข้าเกมไปเลยชึบ จากเวลาพุ่งปี๊ดเมื่อกี้นะครับก็ ช้า เป็นปกติดูเวลาฮะ เจ็ดโมงห้าสิบนิ่งเลยทีเนี้ยคราวนี้ก็จะเดินเป็นนาทีนะฮะ <laughs> เป็นไงน้องๆลองเอาไปปรับกันนะครับเดี๋ยวหาว่าพี่โม้นะสายฟรีนะครับน้องๆอือลองเอาไปใช้ดูนะครับวิธีการปรับข้ามเวลานะฮะน้องๆเป็นไงดีไหม